ให้ดูตรงนี้ก่อนเลย ชื่อเรื่องว่า หัวผักกาดยักษ์ ครูต้องการความช่วยเหลืออยู่นะ มีตาคนหนึ่งปลูกหัวผักกาดไว้ใกล้บ้าน และคุณตาก็บอกต้นหัวผักกาดนั้นว่า โตเร็วๆนะครับ โตเร็วๆนะ เป็นหัวผักกาดหวานๆ โตเร็วๆ เป็นหัวผักกาดใหญ่ๆเลย คุณจะสังเกตว่าคุณตาใส่เสื้อผ้าที่เป็นยังไงคะ หนาๆ เพราะว่าที่รัสเซียนะคะมีอะไรคะ
หนาว หิมะ
หิมะตก อากาศมันจะเย็นๆกว่าบ้านเราไม่ใช่อากาศแบบนี้แน่นอนนะคะ โอ้โห หัวผักกาดโตเร็วทันใจ กลายเป็นหัวผักกาดยักษ์ใหญ่มหึมา ใหญ่มากถ้าคุณ
นิ้วโป้ง
ปลูกอะไรก็ตามแล้วมันหัวใหญ่ๆ เราจะมาดูนะคะ ว่าเราจะทำยังไงถึงจะถอนขึ้นมาได้นะ
ขุด
อ่ะคุณตาพยายามดึงหัวผักกาดถอนหัวผักกาด เอ้าช่วยกันนะคะ หุยเล่หุยฮึบหุยเล่หุยฮึบช่วยกันดึงด้วย หุยเล่หุยฮึบโอ้โห หุยเล่หุยฮึบอยู่ตั้งนานเป็นไงคะ หัวผักกาดหลุดไหม
ไม่
ไม่
ค่ะ
หลุด ทำยังไงดี คุณตาก็เลยไปเรียกใครคะ
คนมาช่วย
คุณ อะไรดี คุณยายถูกต้องค่ะ คุณยายก็เลยมาช่วยดึงคุณตา คุณตาก็ดึงหัวผักกาดว่ายังไงคะ เมื่อกี้จำได้ไหม
หุย
หุยเล่หุยฮึบ หุยเล่หุยฮึบ โอ้โห ออกไหมคะ
ไม
ไม่
่
ออก ทำยังไงดี คุณยายก็ไปตามใครดี หลานสาวค่ะ หลานสาวก็มาช่วย ดึงหัวผักกาดช่วยคุณยาย วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา โอเค เหนื่อยค่ะ อ่ะ ช่วยกันอีกรอบนะคะ เอ้า หุยเล่หุยฮึบ หุยเล่หุยฮึบ ได้ไหม
ไม่
ไม่ได้ ไม่สำเร็จ ทำยังไงดีคะ ไปตามใครดี
น้
ตามใครดีคะ
องชาย
หมา น้อย ลองดูนะคะ อ่ะ มาช่วยกันหน่อย มาช่วยกันหน่อย นี่เลย อ่ะ ช่วยกันพร้อมกัน one two three หุยเล่หุยฮึบ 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 โอ้ย ออกไหมคะ ออกไหม ไม่ออก ทำยังไงดี ให้หมาไปตามใครดี แมว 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 มาช่วยหน่อย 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 แมวมาไหม มาแน่นอน เพราะอยากกินหัวผักกาดหวานๆเหมือนกัน อ่ะ ไหนไหนลองดูซิ จำได้ไหม ไหนถอนยังไง หุยเล่หุยฮึบ หุยเล่หุยฮึบ ออกไหม ออกไหม ไม่ออกคุณตาก็เลยบอกว่าเอายังไงดี แมวไปตามใคร หนูก็เลยมาช่วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าจะออกไหม จะถอนได้ไหม แมวก็วิ่งไปตามหนูมา ติ๊กตอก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 นี่วันนี้คุณครูไม่มีแรงละโอเคใครดึงใครเรามาดูนะคะ หนูก็ดึงแมว แมวก็ดึงหมา หมาก็ดึงหลานสาว หลานสาวก็ดึงคุณยาย คุณยายก็ดึงคุณตาอ่ะช่วยกันเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ one two three หุยเล่หุยฮึบหุยเล่หุยฮึบ คุณคิดว่าได้ไหม ได้ไหมคะ ได้ไหมต้นกล้า ได้ไหม ได้ไหมพี่นุ้ย คุณครูว่านะ ได้ไหมพี่กะ หรือว่าพี่หนูต้องไปตามใครอีกหรือเปล่า ได้ไหมพี่นนท์ ได้ไหมพี่มิกกี้ ชัยโยสำเร็จแล้ว หัวผักกาดหลุดออกมาแล้ว เราจะได้กินหัวผักกาดใหญ่ยักษ์พร้อมกันอิ่มกันทั่วหน้าค่ะ โอเค ไหนดูซิมีอะไรอยู่ข้างหลังอีกหรือเปล่า โอเค นิทานเรื่องนี้ก็เป็นยังไงคะ จบแล้วคุณมองเห็นไหมหัวผักกาดใหญ่ไหม ยักษ์ไหม